มีของใหม่จาก Banggood มาครับ เข้ากับสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันมากเลยนะครับ เพราะนี่คือเครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติไม่ต้องสัมผัสครับ มันจะเฟี้ยวแค่ไหน เรามาแกะกล่องทดลองใช้กันดูเลยครับ 555INFINITY สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ ของสุดเฟี้ยวชิ้นนี้เช่นเคยครับ จาก Banggood เว็บไซต์เพื่อนซี้ของผมเองนะครับ มีของอะไรส่งมาให้ตลอดครับ ซึ่งตอนนี้เข้ากับสถานการณ์มากๆครับ เพราะทุกวันนี้คนเรานี่เป็นห่วงเรื่องการรักษาความสะอาดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาหน้ากากอนามัยหาเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ หรือว่าหาสบู่สำหรับล้างมืออย่างนี้นะครับ ซึ่งพวกเจลแอลกอฮอล์กับหน้ากากอนามัยมันไม่มีนวัตกรรมอะไรครับ แต่นี่ครับเครื่องจ่ายสบู่ตัวนี้ครับเอาพูดง่ายๆเลยนะครับไปตามห้างเห็นไหมครับที่ว่าเรามือไปวางปุ๊บแล้วมันแอดลงมาแบบนั้นเลยครับ แต่อันนี้เป็นขนาดเล็กขนาดพกพาและราคาไม่แรงครับ ทุกคนสามารถซื้อไว้ติดตัวได้ครับ ผมขอตั้งชื่อให้มันเองแล้วกันนะครับ ว่าเป็นเครื่องจ่ายสบู่อัจฉริยะแบบไม่ต้องกดขนาดพกพาโอ้โหยาวไปไหนเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือว่ามันอัจฉริยะครับเราไม่ต้องกดครับเอามือไปวางปุ๊บแล้วก็พกพาไปไหนมาไหนก็ได้ครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดครับ มาจากเห็นแล้วเชื่อเมื่อไหร่เป็นยังไง เรามาแกะดูกันเลยดีกว่าครับ มาครับตั้งแต่ได้มาผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยครับ มาเปิดพร้อมเพื่อนๆนี่แหละครับ มาดูกันสิว่าเป็นยังไง เกิดมามีอะไรบ้าง คู่มือ โอ้คู่มือเล็กกระทัดรัดรูปร่างสวยงามดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะมีแค่นี้ครับในกล่องมี2ชิ้นครับ อ๋อโอ้โหเฮ้ยเท่นะครับดูแบบล้ำสมัยมากอะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอ๋อเหมือนตัวใส่สบู่อ๋อเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อต้องเปิดนี่ก่อนแล้วค่อยติดเข้าไปอย่างนี้ อ่ะนี่ประกอบนี้หูว้าววู้สวยครับสวยสวยสวยซึ่งตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าอ้าวแล้วมันทำงานอะไรยังไงครับนี่ครับต้องใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 2A 3 ก้อนนะครับก็มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงก็ต้องใช้แบตเตอรี่ในการให้มันทำงานนะครับไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ตรงนี้ง่ายๆครับก็ตรงนี้เป็นที่ใส่สบู่นะครับเดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ง่ายๆครับก็ใส่เป็นสบู่เหลวหรือสบู่เป็นโฟมอะไรก็ได้ครับใส่เสร็จแล้วก็ติดประกอบเขาง่ายๆเลยใช้แค่นี้ครับวิธีใช้มันคงมีเซ็นเซอร์อยู่นะมั้งครับเนี่ยตรงเนี้ยนะคงจะมีเซ็นเซอร์อยู่ก็แบบปึ๊บง่ายๆเลยเหมือนตามห้างเหมือนที่ผมบอกอะไรครับแต่อันนี้มันเล็กกระทัดรัดไงคือมันก็อาจจะไม่ได้เล็กมากขนาดที่ว่าจะพกใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้ขนาดนั้นนะครับแต่ก็เล็กพอที่จะไว้ในรถได้ สมมติว่าเราไปซื้อของข้างนอกอะไรอย่างงี้ครับก่อนขึ้นรถก็ล้างมือสักหน่อยปึ๊บแล้วก็เอาน้ำที่มีอยู่ที่อะไรอย่างงี้ครับก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับมาขั้นแรกก็ต้องใส่ถ่านก่อน3ก้อนเลยโอ้โห จากนั้นก็ใส่สบู่ครับนี่เปิดฝาออกมา ใส่เป็นสบู่เหลวนะครับ ตรงนี้อย่าใส่สบู่ก้อนลงไหมครับใส่สบู่ก้อนลงไปกดไม่ออกนะครับ <laughs> ใครมันจะบ้าใส่สบู่ก้อนนะ เติม ว้าว ตรงนี้ทำไปเล่นไปนะครับ เต็มนี้ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ถุงนี้ขนาดอยู่ที่ 400 มิลลิลิตรครับ มันเหลือประมาณ น่าจะใส่ได้ประมาณ 300 มิลลิลิตรเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ยได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย หนักเลย ว้าว จากนั้นแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ มันมีล็อกอยู่ ใส่เข้าล็อกกึ๊บ มันดังกึ๊บนี่ เรียบร้อย อย่างนี้ เซ็ต พร้อมใช้งานครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเครื่องเลยครับ มาดูด้านหน้าครับ มันจะเป็นหน้ายิ้มนี่ดูนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้คือพร้อมแล้ว แล้วก็ใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับดังอืดอืด อืด ช่วงแรกๆมันจะออกยากหน่อยนึงครับ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ไงครับ เดี๋ยว โอเค นี่เห็นไหมครับแล้วก็วางไว้นะครับ จะวางไว้ในรถ ไว้ห้องน้ำ ไว้ในห้องเรียนห้องไหนก็ได้ครับเราเดินผ่านมาปุ๊บ แค่นี้แล้วก็ถู นี่เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ต้องล้างมือให้ถูกต้องตามหลักของอนามัยโลกนะครับ ที่ผมวิดีโอก่อนหน้านี้ครับ ถ้ายังไม่ดูกดที่คำว่าการ์ดครับ 7 ขั้นตอนในการล้างมือครับ หน้าหลังประสานกำโป้งเล็บ และก็ข้อมือครับ นี่ครับ เรียบร้อย เยี่ยม ดูที่ผมสอนแบบละเอียดได้ที่วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ สอนล้างมือ 7 ขั้นตอนครับ กดที่คำว่าการ์ดหรือลิงก์ใต้วิดีโอผมได้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเครื่องกดสบู่เจ๋งมากเลย เดินมาก็กด โอ้โห แจ่มครับ เฮ้ย เย้ย เย้ย คือเย้ย มันค่อนข้าง sensitive นิดนึงนะครับ อะไรผ่าน คือบางทีเราไม่ตั้งใจที่จะล้างมือ แต่มือเราพลาดไปโดนอ่ะนี่เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ก็นะ ก็การล้างมือคงไม่มีใครเอามาตั้งแบบเพ่นพ่านหรอกนะครับ คือข้อดีของเจ้าเครื่องนี้ครับ คือมือเราไม่ต้องไปกดไงครับ เวลาเราไปกดสบู่ตามห้างอะมือเราก็ต้องกดเพื่อรับสบู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมือนี้ที่กดล่ะ สมมติว่ามีคนก่อนหน้านี้ติดเชื้อ มือนี้เราก็ติดเชื้อใช่ไหมอะแล้วก็ต้องค่อยมาล้าง ถ้าล้างไม่สะอาดก็เรียบร้อยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าล้าง7ขั้นตอนที่ผมบอกยังไงก็สะอาดครับ แต่มันก็ต้องมีครับคนที่พลาดล้างไม่สะอาดครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับ มือเราไม่ต้องสัมผัสครับ ไปลองปุ๊บออกเลยครับ สุดยอดครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีนวัตกรรมนี้มาอยู่ที่บ้านเราได้นะครับนึกว่ามันจะเป็นของแพงๆ เครื่องละหลายพันอยู่ในห้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เลยครับ ตอนนี้มันมาอยู่ในมือเรา มันอยู่ในบ้านทุกบ้านได้แล้วครับ ว้าว เฟี้ยวไหมครับ แต่สิ่งแรกเลยที่ผมสัมผัสได้จากการสัมผัสแรกจากการทดลองใช้ครั้งแรกก็คือมันค่อนข้าง sensitive ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะติดรถไว้ผมว่าบางทีอาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะบางทีสมมติเราเสียบไว้ที่ข้างเลยใช่ไหมครับ มือเราอาจจะผ่านหรือเท้าเราผ่านไปโดยไม่ตั้งใจปุ๊บอะเรียบร้อยเลอะเลยทีนี้ต้องแบบเอาน้ำล้างอะไรอย่างนี้ครับ น่าจะไม่เหมาะนะครับที่จะพกพาหรือว่าไว้ในรถนะครับหรือจะไม่บอกว่าเอ้าก็ปิดก่อนสิ ปิดก่อนถ้าสมมติว่าเรามือเลอะแล้วจะมาเปิด มันก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้สบู่แบบเป็นขวดอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาครับแล้วเดินผ่านปุ๊บจะได้ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้แบบนี้ก็ปิดก็ปลอดภัยครับเนี่ยเห็นไหมไม่หกครับ แต่ถ้าเปิดปุ๊บมันก็แบบผ่านไม่ได้เลยอะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเหมาะกับใช้ในสำนักงานนะสำนักงานแบบที่ว่าต้องมีคนอยู่เยอะๆนะครับ คือว่าถ้าเกิดเราอยู่บ้านนะไม่เป็นไรครับ มีแค่คนในครอบครัวเราแล้วก็ใช้สบู่ใช้อะไรร่วมกันได้ครับ แต่บางทีถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะไม่รู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาครับ การมีสบู่ที่ไม่ต้องสัมผัสแบบนี้มันจะดีม มากๆครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับสำนักงานนะครับหรือว่าจะใช้ที่บ้านก็ได้ไม่มีปัญหาครับใครอยากจะแบบว่ารู้สึกหรูหราในชีวิตก็ซื้อมาใช้ได้ครับเพราะราคาไม่แพงเลยครับเครื่องนี้เพื่อนคิดว่าเท่าไหร่ครับให้เดาลองเดาดูก่อนสิ 1,000 2,000 3,000 เท่าไหร่ครับไม่ใช่เลยครับ463 บาทเท่านั้นครับโอ้โห เกือบ500 บาทครับได้นวัตกรรมแบบนี้อย่างเจ๋งเลยครับสำนักงานออฟฟิศอะไรต้องมีครับผมว่านี่คือของที่ต้องมีครับยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะครับคนมากหน้าหลายตาบางทีเป็นคนส่งของเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้เขาไปเจออะไรมาบ้างครับการมีแบบนี้มันจะช่วยลดการสัมผัสได้มากๆเลยนะครับสั่งซื้อได้ที่ Banggood เลยนะครับกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมก็ได้นะครับง่ายๆครับเขามีภาษาไทยครับเพื่อนๆหลายคนถามว่าซื้อยังไงยังไงเขามีภาษาไทยแนะนำอยู่ครับลองไปค้นหาลองมาศึกษากันดูได้ครับทุกวันนี้สั่งของจากประเทศจีนไม่ยากแล้วครับไม่ต่างกับซื้อเมืองไทยเลยครับสั่งปุ๊บเขาก็มาส่งให้ได้ปั๊บเลยครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งชิ้นนะครับกับเครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติอัจฉริยะแบบพกพาโอ้โหยาวเหลือเกินนั่นแหละครับเครื่องนี้แหละสุดยอดครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เลยนะครับรอติดตามดูครับว่าผมจะรีวิวของอะไรทดลองพิสูจน์อะไรหรือเอาอะไรไปฝังอีกรอติดตามดูได้นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับโอ้อย่าลืมช่องแคสเกมผมด้วยนะครับปะป่าแคสเกมครับบ๊ายบาย จืดอ๋อลืมเปิดเครื่อง